ระบบแจ้งขอใช้บริการออนไลน์ของฝ่ายสารสนเทศ เป็นระบบง่ายๆครับ ลดการใช้กระดาษ ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นออก สามารถแจ้งโดยใช้มือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ วิธีการเพียงมองหาป้ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามห้องพักครูนะครับ หรือห้องทำงาน เพียงแค่สแกนบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดหรือเข้าไปทางเว็บไซต์ ict.dara.th เท่านั้นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเข้าทางคอมพิวเตอร์นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ ict.dara.th นะครับ enter ก็จะเจอเว็บไซต์ของสารสนเทศหน้าตาแบบนี้นะครับ ปุ่มนะครับ อยู่ตรงนี้ใหญ่ๆเลยว่าแจ้งขอใช้บริการซ่อมนะครับ ให้คลิกครับผม จะเป็นแบบฟอร์ม ให้พิมพ์รหัสประจำตัวครูนะครับ คำนำหน้าชื่อนะครับ ชื่อระดับฝ่ายนะครับ พิมพ์เข้าไป เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับอย่าลืมนะครับ ใส่ไปด้วย อีเมลครับ มีความประสงค์ใช้บริการซ่อมคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ โปรเจคเตอร์ แล้วแต่นะครับผมเลือกเลยครับ ซ่อมคอมพิวเตอร์สถานที่ บอกสักหน่อยนะครับว่าห้องไหน หมายเลขครุภัณฑ์ทราบหรือไม่ทราบก็ได้นะครับ บอกรายละเอียดนิดนึงว่าเกิดอาการอะไรขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับตัวอย่างเสร็จแล้วกดส่งครับ กดส่งเรียบร้อยคำขอนะครับจะถูกเข้าระบบทันที สมมุติว่าเป็นมือถือนะครับ ก็วิธีการก็คือหาป้ายอย่างนี้เหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็ไปสแกนเลยครับ สแกน QR code นะครับ กดเข้าไปที่เว็บไซต์เลยครับ จากนั้นนะครับเลื่อนไปที่แจ้งขอใช้บริการซ่อมนะครับ พิมพ์รหัสประจำตัว เบอร์โทรศัพท์นะครับอย่าลืม อีเมลถ้ามีก็ใส่นะครับ ความประสงค์ครับให้ซ่อมอะไรนะครับก็จะมีซ่อมปรินเตอร์คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์โปรเจคเตอร์นะครับมีหมดเลย นะครับก็เลือก เสร็จแล้วสถานที่บอกนิดนึงครับอยู่ที่ไหน แบบนี้ก็ได้ครับเป็นต้น หมายเลขครุภัณฑ์นะครับถ้าทราบก็ใส่ให้หน่อยนะครับแต่ถ้าไม่ทราบไม่เป็นไร รายละเอียดนะครับเท่านี้เองครับก็กดส่งครับ กดส่งได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นครับ